คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ถนนสีลมค่ะ ซึ่งน้ำแข็งนะคะกำลังจะไปงาน ที จี Phone CLEARLANCE Sale up to แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งสาขาที่เราจะไปนะคะ ก็คือสาขา The Mall บางกะปินั่นเอง ยังไม่ทราบทางเลยค่ะว่าจะไปยังไง แต่ว่าเพียงแค่มีนะคะ สมาร์ทโฟนคู่ใจค่ะ พร้อมกับ ที จี Mobile App นะคะ แค่นี้ก็สามารถที่จะไปสาขา ที จี Phone ทั่วประเทศทุกที่ที่ต้องการเลยนะคะ งั้นพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เราไปกันเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียงแตะเข้าไปที่ ที จี นะคะ Mobile App จากนั้นนะคะ ก็เลือกเมนูสาขา ที จี Phone นะคะ ก็จะขึ้นเป็นแมปขึ้นมานะคะ ก็จะมีสาขา ที จี Phone นะคะต่างๆ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็แตะไปที่ list ค่ะ แล้วก็เลื่อนดูนะคะ จะมีทั้งชื่อสาขาแล้วก็รูปของแต่ละสาขานะคะ ปรากฏอยู่ภายในแอปค่ะ เรียกได้ว่าใครสะดวกแบบไหนเนี่ย ก็เลือกใช้งานได้ตามความสะดวกเลยค่ะโอเคค่ะ พอเราเจอนะคะ สาขาที่เราต้องการนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเราจะไป The Mall บางกะปินะคะ ชั้นสอง เราก็แตะเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็แตะไปที่รูปสาขานะคะ แล้วก็แตะนำทางค่ะ แค่นี้นะคะ ระบบเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับแมปนะคะ เป็น Navigator นำทางท่านผู้ชมเนี่ยไปยังสาขาของ ที จี Phone ได้ทุกที่ทั่วประเทศแบบไม่หลงเลยค่ะ คุณผู้ชมคะพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ
With magic, boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse.
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สาขาที่จัดงานแล้วนะคะ นั่นก็คือสาขา The Mall บางกะปินั่นเอง โดยแอปนี้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในงานเนี่ยจะคึกคักขนาดไหน ไปกันเลย
Uh, she's a beast. I call her karma. She eats your heart out like Jeffrey Dahmer. Be careful, try not to lead her on. Shawty heart is on steroids, cause her love is so strong. Woo! Damn, I think I love her. Shawty so bad, I sprung and I don't care. She wrapped me like a roller coaster, turned the bedroom into a fair. Her love is like.